สวัสดีครับสำหรับโจทย์วันนี้เขาบอกว่าสมมุติให้มีเหรียญสามสิบเหรียญประกอบด้วยเหรียญสิบ บาทและเหรียญห้าบาท ซึ่งคิดเป็นเงินรวมกันได้สองร้อยสิบบาทจงหาว่ามีเหรียญสิบบาทและเหรียญห้าบาทอย่างละกี่เหรียญนะครับ ก็มาถึงวิธีทำก็ ให้เพราะเขาอยากสิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือเหรียญสิบบาทกับเหรียญห้าอย่างละกี่เหรียญเนาะเพราะฉะนั้นตัวแปรก็คือจำนวนเหรียญนั่นเอง ก็ให้ x แทน จำนวน เหรียญสิบบาทนะครับ อีกตัวเป็นตัวแปร y แล้วกันเนาะแทนจำนวนเหรียญห้าบาท ซึ่งสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาในประโยคแรกเนี่ย สิ่งที่โจทย์เขาให้มาก็คือ มีเหรียญทั้งหมดสามสิบเหรียญเป็นเหรียญสิบกับเหรียญห้าซึ่งไม่บอกว่ามีอย่างละเท่าไหร่เนาะแต่รู้ว่า จำนวนเหรียญสิบรวมกับจำนวนเหรียญห้าได้สามสิบนั่นเองเพราะนั้น จึงได้ว่า x บวก y ก็คือจำนวนเหรียญสิบบวกกับจำนวนเหรียญห้าบาทมีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นสามสิบเหรียญ ให้เป็นสมการที่หนึ่ง คือถ้าหากว่ามันมีตัวแปรสองตัวแปรยังไงก็ต้องมีสองสมการแน่นอนเนาะ ต่อมาสิ่งที่โจทย์เขาให้มาอีกคืออะไรก็คือคิดเงินรวมกันได้ สองร้อยสิบบาท ก็คือ มีอยู่ด้วยกันสามสิบเหรียญแต่พอนับมูลค่าของมันแล้วอะได้เป็นเงินสองร้อยสิบบาทนั่นแปลว่า จำนวนเหรียญสิบ ก็คูณกับมูลค่าของเขาเองก็คือสิบบาทเนาะบวกกับ จำนวนของเหรียญห้าก็คือ y คูณมูลค่าของเหรียญห้าก็คือห้าบาทเนี่ย รวมกันนับรวมกันแล้วได้คิดเป็นเงินเท่ากับสองร้อยสิบบาทนั่นเองเนาะ ก็เขียนให้มันคูณให้เรียบร้อยก็เป็น สิบ เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เท่ากับสองร้อยสิบก็เอาแม่ห้าตัดก่อนเลยแล้วกันเนาะ ตัวแปร y จะได้ไม่ต้องติดอะไรแล้วกันเนาะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า สอง สิบอ่าเพราะฉะนั้นสมการก็เลยเหลือ สอง เอ็กซ์ บวก y มีค่าเท่ากับสี่สิบสอง ให้เป็นสมการที่ สอง ได้เลย หรือใครจะให้ตั้งแต่บรรทัดนี้ ยังไม่ต้องหารห้าให้เป็นสมการที่สองก็ได้แล้วแต่ ได้หมด <laughs> ได้หมดเอาที่เราคิดว่าแบบไหนดูคิดเลขง่ายกว่าก็ใช้วิธีนั้นที่เราชอบเนาะ ซึ่งเรามีแล้วอยู่ด้วยกันสองสมการคือสมการที่หนึ่งบรรทัดนี้และสมการที่สองบรรทัดนี้ทำการกำจัดตัวแปรเนาะ กำจัดตัวแปรเพราะว่าเราเห็นว่ามันมีอยู่ตัวแปรอยู่ตัวหนึ่งที่สัมประสิทธิ์มีค่าเท่ากันก็คือตัวแปร y เนาะสัมประสิทธิ์มีค่าเป็นหนึ่งเหมือนกันก็ใช้วิธีกำจัดตัวแปรง่ายสุด ในกรณีนี้เนาะ ก็ กำจัดตัวแปรโดย นำสมการที่ อันไหนขึ้นต้นก่อนก็ได้เนาะ เอาสองลบหนึ่งแล้วกันเนาะ ทำไมเอาสมการที่สองลบหนึ่งเอาหนึ่งลบสองได้ไหมได้ แต่ว่ามันอาจจะติดลบเนาะเพราะนี่แค่สามสิบเนาะฝั่งขวาอันนี้สี่สิบสองถ้าสมการที่หนึ่งตั้งมันก็ต้องติดลบไม่อยากคิดเลขติดลบแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรเอาสลับกันได้เนาะก็เอาสองตั้งลบด้วยหนึ่ง มันจะได้เป็นเครื่องหมายบวก หรือใครจะหนึ่งตั้งลบด้วยสองก็ได้อย่างที่บอกแค่คิดเลขติดลบเฉยๆแต่สุดท้ายคำตอบได้เท่ากันนะครับ ก็ฝั่งซ้าย ก็มี สอง เอ็กซ์ บวก y เขียนไปก่อนก็ได้ สอง เอ็กซ์ บวก y ของสมการที่สองลบกับสมการที่หนึ่งสมการที่หนึ่งฝั่งซ้ายคือ x บวก y ฝั่งขวาของสมการที่สอง ก็คือสี่สิบสอง ลบกับสมการที่หนึ่งของฝั่งขวา ก็คือสามสิบอ่า ก็ เครื่องหมายลบกระจายเข้าไปเลยนะครับลบ x กับลบคูณบวกได้ลบลบ x ลบ y นั่นเอง เลยได้ สอง เอ็กซ์ บวก y ลบ x ลบ y มีค่าฝั่งขวา สี่สิบสอง ลบ สามสิบ ก็เหลือ สิบสอง ฝั่งซ้าย y ลบ y ก็เป็นศูนย์หมดไป x สอง เอ็กซ์ ลบ x ก็เหลือ x เดียวเนาะ ก็ได้ x มีค่าเท่ากับสิบสอง จากนั้นแทน x ลงใน สมการไหนก็ได้ สมการที่หนึ่งแล้วกันเนาะ ก็จะจะได้ว่าสมการที่หนึ่งคือ x บวก y เท่ากับสามสิบแทน x ด้วยเลขสิบสองเข้าไปก็เลยได้สิบสอง บวก y เท่ากับสามสิบ y เลยได้เท่ากับสามสิบลบสิบสองซึ่งมีค่าเท่ากับสิบแปดนั่นเองเพราะฉะนั้น เป็น เหรียญ สิบ กี่เหรียญครับ สิบสองเหรียญเนาะ เหรียญสิบบาทสิบสองเหรียญและเหรียญห้าบาท กี่เหรียญครับสิบแปดเหรียญนั่นเอง เป็นคำตอบ <laughs> กระยึกกระยือหน่อยเนาะ <laughs> ท้าย จะได้ไม่ต้องขึ้นหน้าใหม่ได้ดูให้เสร็จในหน้าเดียวเลยนะครับ โอเคเนาะ เพราะ x มันคือเหรียญจำนวนเหรียญสิบส่วน y ที่ได้สิบแปดก็คือจำนวนของเหรียญห้า ก็แค่มาเขียนสรุป เฉยๆ ในขั้นตอนสุดท้ายแค่นั้นเองเนาะครับ ก็ วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะนานๆมาทีช่วงนี้พอดีไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็วันนี้แค่นี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ